สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์จับใจลีกอเมริกาแบบสุดจริงๆครับกับการไปเล่นลีกอเมริกาครั้งแรกของสาวไทยนะครับล่าสุดวันนี้ในช่วงท้ายๆลีกอเมริกาก็ได้ขอบคุณแฟนๆชาวไทยด้วยนะครับที่ตามเชียร์นุศราจนสร้างยอดคนดูสถิติยอดคนดูนะครับแบบสุดปังและคึกคักมาก เมื่อเขาพูดจบนะครับกล้องก็จับไปที่นุศราเจเจก็ได้โบกมืออย่างสดใสนะครับดีใจจริงๆครับที่สาวไทยได้พิสูจน์ฝีมือและยังเป็นที่ตราตรึงแสดงพลังของแฟนๆวอลเลย์ไทยด้วยที่ตามดูกันอย่างล้นหลามจนลีกอเมริกาต้องออกมาขอบคุณเลยนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับสิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้ลีกอเมริกาหันมาสนใจสาวไทยอีกเป็นอย่างแน่นอนครับเราก็ต้องรอรุ้นกันนะครับว่าในฤดูกาลหน้าลีกอเมริกาจะยังติดต่อสาวไทยไปเล่นหรือไม่ แต่ที่รู้ๆคือตอนนี้คนไทยจับใจลีกอเมริกาไปเรียบร้อยแล้วจริงๆครับ